พิธีรับมอบเครื่องวัดความดันครั้งที่ 2 จำนวน 2,000 เครื่อง ให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องกวีทังสุบุตรชั้น 5 อาคารเรียนรวม คณะแพทยศาสตร์ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยคณาจารย์ ผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพ และสื่อมวลชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง ในงานมีการรับมอบเครื่องวัดความดันโลหิตจำนวน 2,000 เครื่อง จากคุณวิโรจน์ศรีสดใส พร้อมคุณพรรณี และบริษัทมหาจักรอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ตัวแทนบริษัท yuwell ซึ่งนับเป็นการสนับสนุนครั้งที่ 2 ต่อเนื่องจากการบริจาคครั้งก่อนหน้า รวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า 5,550 เครื่อง ช่วยให้โรงพยาบาลสามารถกระจายอุปกรณ์ไปสู่กลุ่มผู้ป่วยยากไร้ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์กล่าวว่า สถานการณ์โรคความดันโลหิตสูง ในเขตบริการของโรงพยาบาลศรีนครินทร์สะท้อนภาพรวมความรุนแรงของโรคในปัจจุบัน โดยพบว่าจำนวนผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่มารักษา มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี อย่างไรก็ตาม อัตราการควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปลอดภัย มีแนวโน้มดีขึ้น ผู้ป่วยสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนรุนแรง เช่น โรคหลอดเลือดสมอง สโตรกได้มากขึ้น ผลเชิงบวกนี้คาดว่าเกิดจากการที่ผู้ป่วยเข้าถึงเครื่องวัดความดันมากขึ้น ทำให้สามารถตรวจวัดสม่ำเสมอ และพบความผิดปกติได้เร็ว ส่งผลให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดโอกาสเกิดเหตุฉุกเฉินที่เป็นอันตรายถึงชีวิต
คือผมคิดว่าเรื่องโรคความดันโลหิตสูงนะครับหรือที่ ประชาชนทั่วไป ที่มีความ เข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่หลายประเด็น เช่นประเด็นว่า ต้องมีอาการปวดศีรษะ ถึงจะสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจใหม่เลยนะครับว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นภัยเงียบนะครับหรือมัจจุราชเงียบที่ ทำร้ายมนุษย์เราเนี่ยค่อนข้างมากหมายความว่า 90-95% ของผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยจะไม่มีอาการใดๆ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะทราบว่าเรามีความดันโลหิตสูงหรือไม่เนี่ยก็คือการตรวจวัดความดัน นะครับอย่างเหมาะสม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ จึงเป็นที่มาของโครงการที่เราอยากให้ทุกครัวเรือนในประเทศไทยนะครับ มีเครื่องวัดความดันประจำ1ครัวเรือนต่อ1เครื่องวัดความดัน เพื่อที่เราจะได้มีการตรวจเช็คร่างกายได้อย่างสม่ำเสมอว่าในคนในครอบครัวเราเนี่ยมีความดันโลหิตสูงหรือไม่ เพราะความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับอย่างที่บอกแล้วเป็นภัยเงียบ แต่ว่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคอันตรายที่สำคัญ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคอัมพาต โรคไตวาย หรือโรคหัวใจวายต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราจะไม่มีทางรู้มาก่อนเลยว่าเรามีความดันโลหิตสูงหรือไม่ จะต้องมีการตรวจวัดนะครับ ฉะนั้นการที่มีเครื่องวัดความดันประจำบ้าน 1 ครัวเรือนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ฉะนั้นการวัดความดันแล้วเมื่อเราทราบว่าเรามีความดันโลหิตสูงเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำก็คือการไปพบแพทย์ เพื่อตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีภาวะความดันโลหิตสูงจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็เพื่อตรวจว่ามีอวัยวะต่างๆเนี่ยเสียหายหรือไม่ เช่น การทำงานของไต การทำงานของหัวใจ การทำงานของสมอง หรือการทำงานของหลอดเลือดต่างๆ ผิดปกติหรือไม่ เพื่อที่แพทย์จะได้ทำการตรวจรักษา รวมทั้งหาโรคร่วมต่างๆ เช่น ภาวะไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน ซึ่งมักจะพบร่วมกันกับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประชาชนที่ไม่มีเครื่องวัดความดันที่บ้านเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจเช็คกับอสม.ก็ได้ครับ เพราะปัจจุบันในแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับอสม.จะมีเครื่องวัดความดัน หรือการตรวจที่รพสต.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ เพื่อตรวจว่าตนเองนั้นมีภาวะความดันโลหิตสูงหรือไม่ หรือเวลาไปตามงานต่างๆ สถานที่ต่างๆ ที่มีการจัดงานทางด้านสุขภาพนะครับ เราก็ตรวจวัดความดันตรงจุดนั้นได้ ฉะนั้นเรื่องโรคความดันนี้เป็นโรคที่เป็นภัยใกล้ตัวแล้วก็เป็นมัจจุราชเงียบนะครับ
สถานการณ์ของคนที่เป็นโรคนี้
ครับ
ในปัจจุบันถ้าเทียบย้อนหลัง
ในปัจจุบันคนที่เป็นโรคความดันก็สูงขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับในอดีต เพราะว่าทั้งปัจจัยเรื่องคนที่มีอายุที่มากขึ้นนะครับ ภาวะ สังคมซึ่งมีความเครียดสูงขึ้น ภาวะความเร่งเร้าทางเศรษฐกิจ ปัญหาทางเศรษฐกิจ การทำงานที่เร่งรีบ การทานอาหารฟาสต์ฟู้ด การทานอาหารรสจัดอาหารเค็มต่างๆนะครับ รวมทั้งการไม่ออกกำลังกายนะครับ หรือการสูบบุหรี่ก็จะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และพอเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะนำมาซึ่งโรคต่างๆที่อันตรายที่ผมกล่าวไปแล้ว เช่นโรคอัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองนะครับ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ภาวะไตวายต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพที่สำคัญ ฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะครับก็สืบเนื่องมาจากที่เรามีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ในอดีตเมื่อสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆ 4 นาทีจะมีคนไทยเป็นโรคอัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย1คน แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทุกๆ 3 นาทีนะครับมีคนไทยเป็นโรคอัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย1คน ง่ายๆ ปีหนึ่งเนี่ยจะมีคนไทยเป็นโรคอัมพาตปีละ 175,000 คน ถ้าในจังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดเดียวเนี่ยก็ปีหนึ่งก็จะมีคนที่เป็นโรคอัมพาตเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 5,000 คน นะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ ต้นเหตุเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีภาวะความดันโลหิตสูงหรือไม่ฉะนั้นสิ่งที่เราจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็คือการอยากให้สังคมเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องโรคความดันโลหิตสูง และก็ถ้าเกิดท่านสามารถที่จะ จัดหาหรือซื้อเครื่องวัดความดันไว้ประจำครัวเรือนได้นะครับ เครื่องวัดความดันเครื่องหนึ่งในปัจจุบันก็ราคาอยู่ประมาณสัก 1,000 บาทโดยประมาณนะครับฉะนั้นการลงทุน 1,000 บาทเนี่ยนะครับผมว่ามีความคุ้มค่ากับคนทั้งครอบครัวนะครับ คุ้มค่ายิ่งกว่าการไปซื้ออาหารเสริมมาทานนะครับ อันนี้พูดตรงๆอาหารเสริมมูลค่าหลายพันบาทต่อเดือน แต่ว่าประโยชน์เนี่ยไม่เทียบเท่ากับการมีเครื่องวัดความดัน 1 เครื่อง ซึ่งสามารถ ตรวจเช็คสุขภาพคนได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ใช้ได้ในหลาย ๆ ปีครับผม
อาจารย์ครับเท่าไหร่ถึงเรียกว่าสูงและควรไปพบแพทย์ครับ
โอเคครับ ก็คือเกณฑ์ที่เราบอกว่าความดันโลหิตสูง ก็คือค่าความดันเนี่ยเวลาที่เราวัดเนี่ยตัวแรกนะครับหรือเขาเรียกความดันค่าตัวบนนะครับก็คือไม่ควรจะเกิน 140 แล้วก็ค่าความดันตัวที่ 2 หรือความดันตัวล่างเนี่ยไม่ควรจะเกิน 90 แต่ในบางกรณี เช่นคนเป็นโรคเบาหวาน เราอาจจะต้องการควบคุมให้ต่ำกว่า 135 85 นะครับแต่สำหรับคนทั่วไปเราต้องการอยู่ที่ไม่เกิน 140 แล้วก็ 90 นะครับมี 2 ค่า ถ้าค่าใดค่าหนึ่งผิดปกติไปเนี่ยนะครับก็ควรจะพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คและยืนยันให้ชัดเจนว่ามีภาวะความดันโลหิตสูงหรือไม่ครับ